พระอาจารย์เพิ่งเสริมเข้ามาในชีวิตพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่ายาแผนปัจจุบันเลิกหมด
แล้วแผนปัจจุบันเริ่มหมด เบาหวานก็ลดลง อาการบวมเท้าดำเล็บเท้าคล้ำก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะฮะ
ปัสสาวะบ่อยก็ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วคือถึงประมาณ2 ครั้ง ครั้งนิดเดียว ฉี่มันสบายปกติ
นอนหลับสบายขึ้น หลับลึกหลับสบายไหมคะพระอาจารย์คะ
สบาย
สบายตื่นเช้ามาสดชื่น
ก็ตื่น
มีเรี่ยวแรง
ออกสบายเพราะว่าต้องตื่นถูกเวลา
ค่ะ จากเพลียๆเดินหน่อยออกกำลังกายหน่อยทำกิจวัตรของสงฆ์หน่อย เพลียตอนนี้ก็อาการเพลียก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะ เพราะว่าขอใจกิจของสงฆ์เนี่ยทำไม่ได้เลยก็เดินแต่ปั๊บเดียว ก็เหนื่อยหายใจหอบ เดี๋ยวนี้มันหายประมาณ 70% ได้
ต่อมลูกหมากที่เคยโตก็ตอนนี้ก็ดีขึ้น 50% แล้วพระอาจารย์คาดหวังว่าทุกๆอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นได้ 100% ไหมคะ
ดีขึ้นฮะ ก็ประมาณ อีกประมาณ 2-3 เดือนอ่ะ
พระอาจารย์ก็จะฉันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วคาดหวังว่าอีก
ก็เลย
2-3 เดือนสุขภาพน่าจะกลับเข้ามาเต็มร้อย น้ำหนักจะค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะพระอาจารย์คะ
ตอนนี้ก็ ทยอยขึ้นละ
ค่ะ โอ้ ดีมากๆนะ
นะคะ
ต้องบอกเลยว่าสุขภาพพระอาจารย์
วันนี้ถือว่าเราได้ หลายสิ่งกับพระอาจารย์นะคุณ
ได้หลายโรค
คือ ได้หลายโรคนะหลายโรคนะ
เพราะว่าตั้งใจครั้งแรกท่านผู้ชมค่ะได้ข่าวว่าพระอาจารย์เนี่ยเดินไม่ค่อยได้
เดินไม่ค่อยได้
แต่ไม่ได้ทราบรายละเอียดอย่างอื่นว่าพระอาจารย์เนี่ยมีปัญหาอย่างอื่นอีกด้วยหรือไม่
ละเอียดลึก อื่นอีกด้วยค่ะ
เพราะว่า ตั้งใจว่าจะเข้ามาคุยกับพระอาจารย์สดๆให้กับท่านผู้ชมได้ ฟังกันพร้อมๆกันนะ
นะ ใช่เดี๋ยวจะหาว่าเราเตรียมมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อุ้ย พระอาจารย์นี่ต้องบอกนะท่านผู้ชมค่ะเป็นผู้ถือศีลนะคะเราต้องบอกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม ค่ะ
พระอาจารย์พูดเนี่ยทำให้เราเองเนี่ยปลื้มปิติใจด้วยนะจากทางทีมงานช่อง
ใช่ค่ะ
13 สยามไทย อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยกล่าวอะไรสำหรับญาติโยมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนพระอาจารย์ แล้วก็แม่หาทางออกไม่ได้สักทีค่ะพระอาจารย์ค่ะ
คือถ้าสุขภาพไม่ดีลองทานสมุนไพรดูนี่ดูนะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่หายทันที
ค่ะ
นะ มันจะค่อยๆดีขึ้นภายใน 2-3 เดือน เพราะว่าลองดูที่แนะนำไปหลายคนแล้วแนะนำให้ญาติโยมเนี่ยลองดู แต่ราคาบอกโอ้ยราคาสูงถ้าเผื่อเราไหวมันก็คุ้มมาก
ค่ะ
นะฮะ เดือนนึงก็อย่างมากเดือนนึงก็10,000เราไม่ได้ทานตลอด ใหม่ๆเราก็ทานเยอะหน่อย พอเวลาอาการดีขึ้นอาจจะทานน้อยหน่อย
เพราะว่าต้องบอกนะผู้ชมค่ะว่าพระอาจารย์เองเนี่ย เป็นเบาหวานร่วม7ปี
อืม
พยายามดูแลรักษาสุขภาพควบคุมอาหารอย่างไรก็เบาหวานก็ยังไม่ดีขึ้น
ก็
ค่ะ
ไม่ดีขึ้นนะ
แต่หลังจากที่มาเจอเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพียงแค่ 2-3 เดือน
อืม
เท่านั้นเองนะ
ใช่
พระอาจารย์ถือว่าดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมาก
นะแล้วก็ผลพลอยได้หลายๆอย่างนะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่เพียง
อืม
ผลพลอยได้
แค่เบาหวานอย่างเดียวที่ลดน้อยลง
ได้ใช่
และนอกจากนั้นพระอาจารย์บอกเลยว่ายาแผนปัจจุบันที่ทานมานานเนี่ยก็อยากจะเลิกทาน
เลิกทานแล้ว
จนทุกวันนี้เนี่ยสมประสงค์สมใจคือได้เลิกทานยาแผนปัจจุบันแล้ว คุณไปตรวจสุขภาพคุณหมออย่างเงี้ยคุณหมอมีสงสัยไหมคะว่าทำไมพระอาจารย์รู้สึกว่าอะไรก็ดีขึ้นในร่างกาย
ถามบอกอะไรบอกก็ทานสมุนไพรแต่ไม่ได้บอกยี่ห้อ
อ่าฮะ
เขาบอกพวกเนี้ยสเตียรอยด์เยอะนะ
อ๋อ
เออ
เขาบอกไอ้ยาแผนโบราณอ่ะสเตียรอยด์เยอะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาบอกแค่นี้
ค่ะ
บอกไม่จำเป็นจะไปทานนะทีนี้เราประสบผล
ค่ะ
ตัวเราเองเรารู้
ค่ะ
ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
พระอาจารย์บอกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือบอกว่าคุณหมอบอกว่ายาสมุนไพรเนี่ยมันมีสเตียรอยด์เยอะ
ค่ะ อืม สมุนไพรโบราณนะ
แต่พระอาจารย์บอกว่าเราเป็นคนทานเอง
เอง
เรารู้อะไรดีไม่ดีกับตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยเลือกที่จะเชื่อตัวเองใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ ตัวเอง
ตัวเองมากกว่า
พระอาจารย์คะ
เพราะว่าต้องบอกว่าทานยาแผนปัจจุบัน7 ปียังไม่ดีขึ้นนะ
ยังไม่ดีขึ้นเลย
หมอเขาเมียขู่เลยช่วงนั้นเราฉีดยาแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ลดสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จากทีละสองเม็ด มื้อละ2 เม็ดเป็นมื้อละ4 เม็ด
อืม
มันจะเพิ่มเรื่อยบอกถ้าไม่ลดเนี่ยต้องใช้ฉีดเอาละ
อ๋อ
เราก็เฉยๆ
แต่ตอนนี้พระอาจารย์นี่ก็สบายใจ
สบายใจ
ยาแผนปัจจุบันเลิก
เลิกวัดอะ
ทานแค่ฉันแค่น้ำไผ่ก้านตองนี่ก็มีความสุขดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะเราก็หลับสบาย
เพราะ ค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยมีความสุขมากกว่านั้นคือเดินได้ทำกิจวัตรของสงฆ์ได้
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
นั่งได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะไหว้พระได้
ลุกได้นั่งได้เนี่ยสบายหน่อย
ตอนนี้ลูกศิษย์วัดไม่ต้องมาช่วยแล้ว
ไม่ต้องไหว
ละคะ
เมื่อก่อนเนี่ยมาคิดถึงมนต์เฟนทีอะ พอเวลาจะลุกทีลูกศิษย์ต้องมาช่วยอย่างน้อย2 คน
ลูกศิษย์เตรียมตัวเลยพระอาจารย์จะลุกแล้ว <laughs> ต้องใช้ถึง2คนเลยหิ้วปีกใช่ไหมคะพระอาจารย์คะ
อ่า ใช่
พระอาจารย์ตัวสูงนะ
ว่ายืนไม่ไหว
ต้องบอกเขาถึงได้บอกว่ามีคนป่วย1คนนะคะคุณผู้ชมคะคนที่จะต้องปฐมพยาบาลอย่างน้อยต้องมี2 คน
อืม ต้อง สองคน
เพราะว่า1คนเนี่ยเอาไม่อยู่คือแรงของผู้ป่วยเนี่ยเขาทิ้งน้ำหนักลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ มันไม่มีแรง
ใช่แต่ตรงนี้พระอาจารย์ก็ถือว่าดีขึ้นมาก
มันช่วยตัวเองได้
ค่ะอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยสรุปกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นิดนึงว่าอาการอะไรบ้างที่พระอาจารย์ดีขึ้นบ้างค่ะ
อาการที่ว่าดีขึ้นน่ะที่เห็นเนี่ยหนึ่งเรื่องบวมเท้าบวมเนี่ย ดีขึ้นประมาณ 78 70-80% สอง เรื่อง เหนื่อยเร็ว นะก็ผลพลอยได้ สาม เรื่องต่อมลูกหมาก ผลพลอยได้
ค่ะ
คือที่
เบาหวาน
เบาหวานเนี่ยมัน พวกนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเยอะมาก
ค่ะ
นะ คือต้องลองดูลองกับตัวเองดูถึงรู้นะ ถ้าไม่ลองไม่รู้หรอก ลองกับตัวเองดู ใหม่ๆก็อย่าไปเสียดายมันแพงแพงหมดแต่ว่าเราทานได้ผลเนี่ย ใช่ไหม เราคิดดูเนี่ย3-4 เดือนเนี่ยเรา หมดเดือนละหมื่นเอาง่ายๆเดือนละหมื่น ก็ญาติเขา โยมเขาขายจักรยานอยู่ เขาบอกอาจารย์อย่าไปเสียดายเลย เขากินยานอกเนี่ยเดือนละ4-5 หมื่นบอกอาจารย์ขอให้ปัญหาอย่างเดียว
อืม
เรื่องเงินทองหาใหม่ได้ ก็ถ้าเราหายมันดีกับตัวเราเองเราไปไหนไม่ต้องไปบอกพึ่งคนอื่น
อืม
อืม
เห็นไหมเพราะว่าพอป่วยแล้วเนี่ยต้องพึ่งคนอื่น
เห็นไหม พอป่วยแล้วเงินก็ไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพนะคุณอืม
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่วันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามชมอยู่แล้วก็อยากจะตัดสินใจทดลองดื่มดูนะคะวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากช่อง 13 สยามไทยของเราเนี่ยมีบทงานวิจัยเกี่ยวกับน้ำไผ่ก้านตองแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเรายังได้อีกหนึ่งท่านที่มาการันตีนะคะต้องบอกเลยว่าได้บอกถึงประสบการณ์ดีๆจากน้ำสมุนไพรก้านตอง
ค่ะ ค่ะ
Happy People Face ที่ท่านได้ดื่มเองนะคะนั่นก็คือพระอาจารย์นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยทางช่อง
อืม พระอาจารย์ค่ะ
13 สยามไทยไม่มีอะไรมามอบให้ค่ะพระอาจารย์ค่ะนอกจากน้ำไผ่ก้านตอง Happy People
ต่อ
อ๋อ
Face จากท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนฝากมาถวายพระอาจารย์1ขวดค่ะพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์ฉันเป็นสูตรดั้งเดิมเลย
ตอนที่เห็นโฆษณาเห็นอะไรเห็น สูตรที่เขา กดสีฟ้า
อ๋อเอ็กซ์
เอ็กซ์
เอ็ก
ต้า
ตา
ซ่า
อันนั้นสำหรับเบาหวาน
เบาหวาน
หวานเธอก็
แต่จริงๆแล้วพระอาจารย์ดื่มแค่ฉันแค่สูตรดั้งเดิมนี่เบาหวานก็ลดลงแล้วนะ
อืม ค่ะลดแล้ว
เออ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะบางท่านเนี่ยบอกว่าถ้าไม่เป็นเบาหวานสูงจนถึงกับแบบว่าต้องฉีดยาบางท่านเนี่ย ทดลองดื่มกับ Happy People Face สูตรดั้งเดิมของเราก็ได้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพระอาจารย์เนี่ยได้ผลข้างเคียงหลายอย่างมากแต่ต้องบอกว่าผลข้างเคียงนั้นเป็นผลข้างเคียงที่ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะทดลองได้กับน้ำไผ่ก้านตอง
มีเฟส
Happy People Face ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะรบกวนให้พระอาจารย์พาเดินชมวัดหน่อยได้ไหมคะพระอาจารย์คะ
ได้ วัดมีสองฝั่งสองริมแม่น้ำ
ใช่หนูเห็นฝั่งติดริมแม่น้ำนี่คือทำไมเราถึงแยกเป็นสองฝั่งคะพระอาจารย์
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นทางเกวียนนะ แล้วถนนมาตัดผ่านเนี่ย ที่หลัง วัดว่าผ่ากลางวัด
คือเมื่อก่อนมันก็เป็นบริเวณเดียวกัน
มันเป็น
แต่อยู่ดีๆมีถนนมาตัดผ่านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นทักปืน
วัดมันก็เลยต้องแบ่งเป็นสองฝั่ง
สองฝั่ง
เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าพระอาจารย์สามารถเดินไกลได้แค่ไหน แล้วก็ต้องบอกว่าในขณะที่เดินกับหน้าแล้วก็คุณแพรเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ พระอาจารย์จะเหนื่อยไหม
นะ
แล้วก็ต้องบอกเราจะได้พิสูจน์กันว่าพระอาจารย์สามารถเดินได้จริง
จริง
หรือไม่อย่างไรแต่ก่อนอื่นนิมนต์ให้พระอาจารย์ฉันน้ำไผ่ก้านตองให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่า
ไม่ ค่ะ
ใช่
ปริมาณของการดื่มของพระอาจารย์เนี่ยปริมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะพระอาจารย์คะ
ก็ประมาณแก้วกาแฟครึ่งอะ
แก้วอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวหนูไปหยิบให้
ออกแก้วอยู่ในกุฏิ สนนะสนนะมีพระทั้งหมด10
ลูกศิษย์ลูกหาวันหนึ่งเยอะไหมคะพระอาจารย์เข้ามากราบนมัสการ
ก็ไม่เยอะ แต่ว่า วัดนี้ ลูกศิษย์น้อยคือถ้าว่าเราบิณฑบาตเนี่ย
อ๋อใช่
มีลูกศิษย์มาช่วย
คือแก้วนี้คือแก้วปกติที่พระอาจารย์ฉันไหมคะ
ปกติ ปกติได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของแก้วนะคะวันนี้ท่านพระอาจารย์จะฉันเท่าไหร่คะ
ครึ่งหนึ่งได้
ครึ่งหนึ่ง <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเปิดขวดมาเปิดขวดมานี่เปิดขวดมานี่ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นการันตีด้วยภาพของท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะก็จะมีภาพท่านนะคะรับรองว่าเป็นของช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีเบอร์ของคุณแพรอยู่นะคะ
ค่ะ
ท่านฉันยังไงคะ
ก็ฉันเปล่าๆเลย
เช้าเย็น
เช้าเย็นเช้า
เช้านี่ท่
ก่อนนอน
ก็
านตื่นมาประมาณกี่โมงคะ
ตื่น ก็ประมาณตี 4 กว่า
โอ้โหฉันเลย ก่อนทำอะไรใช่ไหมคะ
ส่งน้ำก่อนบิณฑบาต
ค่ะ
แล้วก็ กลางคืนก็ก่อนนอน
ค่ะ
ทีละครึ่งแก้ว
คือละครึ่งแก้วนี่ค่ะท่านผู้ชม หลายท่านบอกแม่สีน้ำไผ่ก้านตองเป็นสียังไงนะ ขออีกนิดนึงได้ไหมคะ ครึ่งแก้วเดี๋ยวไม่ครึ่งแก้วพระอาจารย์นะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นสีเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง Happy People Face ของเรานะคะต้องบอกเลยว่ากลิ่นหอมนะคะพระอาจารย์ฉันไม่ลำบากนะคะ
ลำบาก
เราขออนุญาตถวายพระอาจารย์นะคะ
นะปัด
ปัจจัย นี่พระอาจารย์วางปัจจัยเอาก้านตองก่อนเลย
ลองก่อน
โอ้โห พระอาจารย์ค่อยๆนะคะ เมื่อกี้มองแทบไม่ทันเลยว่าพระอาจารย์ฉันไปแล้ว มีอมกล้วนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยกลืนลงไป
กลืน
ครึ่งแก้วนี่พระอาจารย์ใช้ 3 อึก รสชาติเป็นไงบ้างคะพระอาจารย์คะ
มันสบาย
สบาย มัน
ทานง่าย
ชุ่มคอ แล้วก็ร้อนวูบๆลงไปถึงท้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ทำให้รู้สึกสดชื่น
มันที่รู้ๆอ่ะมันช่วยได้เยอะ ไม่ใช่ เห็นผลเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์อย่าลืมนะพระอาจารย์ฉัน1 ขวดต่อ1 อาทิตย์ นะคะท่านผู้ชม 2 อาทิตย์เห็นผลเลย
สองขวด
จะรู้ว่าเรารู้ว่าเป็นยังไงดีขึ้นเยอะหรือ ทรง หรือสุด2 อาทิตย์มันค่อยๆเปลี่ยนแปลง ถ้าจะเห็นผล4 อาทิตย์
คือ1 เดือน
เห็นผลเลยถ้าว่าประตัก ขนาดลูกศิษย์เนี่ยเขามาช่วยบิณฑบาตทุกวันนะเขาบอกอาจารย์ ทานอะไร ถึงดีขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกเนี่ยเขาตัวอย่างเขาเอาไปให้บ้านนึกว่าสาบานทุกวัน
เมื่อก่อนพระอาจารย์มีเลือดฝาดตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวนี้พระอาจารย์มีเลือดฝาดที่หน้า
อ๋อโอ้ยตอนที่ ไม่สบายเนี่ยตัวซีด
ไม่มีเลือดฝาดอย่างนี้นะ
ไม่มีเลย
ตอนนี้พระอาจารย์มีเลือดฝาดตรงนี้นะที่หนูเห็น
ใช่ หน้าตาดีขึ้นเยอะ ก็ยังบอกกันแน่ โยมที่ก็ใส่บาตรทุกวันเขาบอกอาจารย์เนี่ย หน้าตาดีขึ้นเยอะนะ
ค่ะ
ดูสดใส
ใช่
จากซีดๆไม่มีเลือดฝาด
จากซิดที่ โอ้ยดู
พร้อมหนังติดกระดูก
เมื่อก่อนเนี่ยผอมจนเดินไม่ได้เดินเนี่ย ขนาดถือไม้เท้ายังสั่นเลย
แต่ตอน
50 กว่านะคุณพอๆกับผู้เราจะ50กว่านะ
แต่ตอนนี้นะผู้ชมค่ะอย่างที่บอกขาพระอาจารย์ที่เคยดำคล้ำตั้งแต่หน้าแข้งลงไปถึงเท้าเนี่ย ตอนนี้ไม่ดำไม่คล้ำหนูรบกวนพระอาจารย์เปิด
ใช่ใช่
ให้ดูโชว์นิดนึงได้ไหมคะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆ เพราะว่าเมื่อกี้เราดูกันยังไม่ค่อยชัด อันนี้คือสีขาที่ดีขึ้น
ดีขึ้นนะเมื่อก่อนดำบด
เมื่อก่อนจะคล้ำจากตรงไหนลงไปคะพระอาจารย์คะ
เนี่ย
นี่ก็ยังเห็นรอยนิด
เริ่ม เลยหัวตั้งแต่หัวเข่าเนี่ย
ใช่ เพราะว่าหนูเริ่มเห็นรอยคล้ำตั้งแต่หัวเข่าลงไป
หัวเข่าเนี่ยบวมตั้งแต่เนี่ยบวมบ้างตรงเนี้ย
บวมขนาดไหนคะพระอาจารย์ มันบวมขึ้นมาขนาดไหน
บวม แค่นี้
โอ้โห อันนี้คือลดลงไปเยอะมาก
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วนอกจากบวมแล้วมันยังดำด้วย
ดำด้วย
เป็นแผลเมื่อก่อน